สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแฮง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ ก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวันในวันนี้นะคะ อยากจะฝากนิดนึงค่ะ ทางเราเป็นกลุ่มคอบอลที่เป็นกลุ่มแฟนบอลระดับ VIP มีทีเด็ดบอลเต็งระดับความมั่นใจ 80-90% ค่ะ ที่จะแจกเฉพาะในกลุ่ม VIP เท่านั้นนะคะ ค่ะและนอกจากนี้ค่ะ ยังมีบอลสเต็ปและมีเซียนตัวจริงพานำเล่นบอลสด รับทรัพย์กันไปทุกวันค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เพื่อของเงื่อนไขสำหรับการเข้ากลุ่ม แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะคะ ค่ะแล้วเรามาดูที่ศึกฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 นะคะ เป็นเกมพบกันระหว่างทีมเยอร์การ์เด้นค่ะ ที่เปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมซิริอุสในลีกสวีเดนออนสเวนคาน โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยค่ะ แล้วมาดูทางด้านเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ เยอร์การ์เด้นถือว่าทำผลงานในลีกได้ดีเลยทีเดียวค่ะ โดย 5 นัดที่ผ่านมานะคะ ชนะ 2 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง และนัดล่าสุดนะคะ ออกไปเสมอกับทีมฮัมสตัดด้วยสกอร์0-0 และยังคงรั้งตำแหน่งรองจ่าฝูงไว้ได้ด้วยค่ะ ส่วนทางทีมเยือนซิริอุสอันดับที่ 11 ของตาราง ผลงานในลีก 5 นัดที่ผ่านมานะคะ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครั้งด้วยกัน โดยนัดล่าสุดในลีกออกไปพ่ายให้กับจ่าฝูงอย่างทีมมันโม แบบขาดลอยด้วยสกอร์0-4 นั่นเองค่ะ และมาดูที่สถิติการพบกัน 5 นัดหลังสุดนะคะ เป็นทางฝ่ายเยอร์การ์เด้นค่ะที่คว้าชัยชนะไปได้ทั้งหมดค่ะ และนัดสุดท้ายนะคะที่เจอกันในลีกเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2563 ทีมเยอร์การ์เด้นค่ะไล่ต้อนทีมซิริอุสไปด้วยสกอร์ 4-0 นั่นเองค่ะสำหรับทั้ง2ทีมนี้จากสถิติที่พบกันมา และราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง คาดว่าทีมเยอร์การ์เด้นน่าจะเก็บชัยไปได้ไม่ยากค่ะ สุดท้ายนี้ขอฝากบอลสเต็ปไว้พิจารณากันด้วยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็สวนได้ตามใจค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแฮง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ